จงระวังริสกีแบบอิสติดรอจ ไม่ละหมาดแต่สอบผ่านได้เกรดดี ไม่ละหมาดแต่เงินทองไหลมาเทมาธุรกิจรุ่งเรือง ไม่จ่ายซะกาตแต่ร่ำรวย ทำมาค้าขายได้กำไรมากมาย ไม่ถือศีลอดเดือนรอมฎอน แต่มีบ้านหลังใหญ่โต ทำแต่ของฮารอม แต่หน้าที่การงานกลับดีขึ้น ทำความชั่วกับพ่อแม่มากมาย แต่ก็ยังร่ำรวยอยู่อย่างสำราญ คนแบบนี้ก็เหมือนว่าวที่ลอยติดลมบน รอวันที่อัลเลาะห์จะตัดสายว่าวนั้น แท้จริงการลงโทษของอัลเลาะห์นั้นเจ็บแสบยิ่ง จงกลับตัวเถอะก่อนที่จะสายเกินไป ขอให้เราทุกคนห่างไกลจากริสกีประเภทนี้ด้วยเถิด อามีน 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 ยาร็อบบัลอาลามีน